คุณอายุเท่าไหร่ ดูได้จากผิวพรรณ ล็อกอายุผิวของคุณวันนี้ไว้ด้วยกิฟฟารีน แอสตาแซนธิน เอจ ดีฟายอิ้ง ที่สุดแห่งผลิตภัณฑ์ที่ทรงประสิทธิภาพ และดีที่สุดสำหรับการลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยในปัจจุบัน 2 ปฏิบัติการเพื่อการลดเลือนและชะลอริ้วรอยแห่งวัย ทั้ง Fine Wrinkle ริ้วรอยตื้น และ Deep Wrinkle ริ้วรอยร่องลึก ย้อนคืนความอ่อนเยาว์ได้อย่างครบสูตร Astaxanthin เอจ ดีฟายอิ้ง Facial Cream และ Astaxanthin เอจ ดีฟายอิ้ง Neck Cream ครีมบำรุงผิวหน้าและลำคอ สูตรเข้มข้นพิเศษ ผสานสามคุณค่าอันทรงพลังเพื่อความเยาว์วัยแห่งผิวพรรณ คุณค่าแรก แอสตาแซนธินจากสาหร่ายสีแดง สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในขณะนี้ ให้ประสิทธิภาพสูงกว่าเบต้าแคโรทีน 40 เท่า สูงกว่าวิตามินอ e 550 เท่า สูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า พร้อมผลการวิจัยทางการแพทย์ทั่วโลก ที่ยอมรับถึงประสิทธิผลสูงสุดแห่งความอ่อนเยาว์ ริ้วรอยตื้นและร่องลึกลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความยืดหยุ่นผิวดีขึ้น ความชุ่มชื้นผิวดีขึ้น รอยดำจากแสงแดดลดลง ลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวเสีย คุณค่าที่ 2 คอลลาเจนจากปลา เพิ่มความชุ่มชื้นผิว ผิวจะเปล่งปลั่งและดูเต่งตึงขึ้น คุณค่าสุดท้าย โซเดียมไฮยาลูโรเนต ช่วยเก็บกักน้ำไว้ในชั้นผิวที่อยู่ลึกลงไป พร้อมเติมเต็มร่องลึกให้คืนกลับสู่ความเรียบเนียนดุจเยาว์วัย นี่คือผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วว่า เป็นเลิศที่สุดสู่การย้อนคืนอมตะแห่งความอ่อนเยาว์ให้กับคุณ